สวัสดีครับอยู่กับช่องเจมส์สายชิว Channel นะครับ มาดูรถเกี่ยวครับ อยู่ไกลนะครับอยู่ติดถนนใหญ่ นี่ครับ ฝนก็จะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมไปให้ดูแล้วกันนะครับ ลงไปไม่ได้นะครับ ต้องไปลงตรงโน้นนะครับ โอ้นะครับมาต่อกันครับ พอดี ย้ายไปอีกแปลงนะครับ ลมแรงมากครับฝนก็ตก อันนี้ก็ได้สองรอบ เกี่ยวได้สองรอบ เต็มแล้วนะครับ จะเอาไปเทแล้ว มาสองคัน อีกคันหนึ่งครับ คันนี้เต็มแล้ว อยู่ไกลนะครับไม่ไม่แน่ใจว่า ทีมงานไหนนะครับ ฝนก็ตกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับต้องขออภัยจริง ไม่ได้ถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้รับชมใกล้ๆนะครับ คันนี้เต็มก็เอาไปเทใส่รถนะครับ คันนี้ก็มาแล้วครับ เกี่ยวแข่งกับฝนนะครับ อยู่กับช่องเจมส์สายชิว Channel นะครับ ซุปเปอร์นิววิเชียรนะครับ นี่ครับ อยู่กับซุปเปอร์นิววิเชียร น่าจะไปเล่นอันไกลนู่นนะครับ โอ้ฝนตกแรงมากครับโน่นอีกคันหนึ่งนะครับ สามคันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ ต้องขออภัยจริงๆขอบคุณครับ